รัชกาลที่หนึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สองเป็นลูกรัชกาลที่หนึ่ง และเป็นพ่อรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สามเป็นลูกรัชกาลที่สอง เป็นพี่คนละแม่กับรัชกาลที่สี่รัชกาลที่หนึ่งจึงเป็นปู่รัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่เป็นลูกของรัชกาลที่สองเป็นน้องชายคนละแม่กับรัชกาลที่สาม เป็นหลานรัชกาลที่หนึ่ง เป็นพ่อรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าเป็นลูกของรัชกาลที่สี่เป็นหลานรัชกาลที่สอง รัชกาลที่สามมีศักดิ์เป็นลุงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าเป็นพ่อของรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่หก เป็นลูกของรัชกาลที่ห้า เป็นพี่รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่สี่มีศักดิ์เป็นปู่รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดเป็นลูกรัชกาลที่ห้า เป็นน้องชายรัชกาลที่หกเป็นหลานรัชกาลที่สี่เช่นเดียวกับรัชกาลที่หกรัชกาลที่แปดเป็นหลานอารัชกาลที่เจ็ดเนื่องจากพ่อรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้าเป็นพี่ชายคนละแม่กับรัชกาลที่เจ็ดพ่อรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกดังนั้นรัชกาลที่ห้ามีศักดิ์เป็นปู่รัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่เก้าเป็นน้องชายรัชกาลที่แปด เป็นหลานรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เจ็ดมีศักดิ์เป็นอา รัชกาลที่เก้ามีลูกคือรัชกาลที่สิบรัชกาลที่สิบเป็นลูกรัชกาลที่เก้า ดังนั้นรัชกาลที่ห้าจึงมีศักดิ์เป็นทวดของรัชกาลที่สิบ